คาถาเชิญพระเข้าตัว บทพระคาถาเชิญพระเข้าตัว ปกป้องภัยอันตราย และสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง การใช้พระคาถาต้องทำกิจธุระส่วนตัวให้เสร็จ ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ แล้วสวดพระคาถา พระคาถาว่าดังนี้ พุทธังนพพระไตร เข้ามาอยู่ในตัวกู ธัมมังนพพระไตร เข้ามาอยู่ในตัวกู สังฆังนพพระไตร เข้ามาอยู่ในตัวกู พุทธังกัน ธัมมังรักษา สังฆังปกป้อง อุณณมัตติ พุทธสังสะรังโค นะโมพุทธายะ